สวัสดีครับ วันนี้ มาพูดกันต่อเรื่อง ชุด keyboard macro set km403 นะครับ ที่คราวก่อนผมบอกเรื่องวิธีเซตเมาส์มาโครไปละ แต่วันนี้มาจะบอกเรื่อง อสังเกตนะครับ รุ่นนี้ปุ่ม record อยู่ข้างบน บางคนยังเซตไม่เป็นนะครับ เห็นไหมครับว่าด้านซ้ายเนี่ยจะมีปุ่มมาโครอยู่ บอร์ดชุดนี้ก็ราคาไม่แพงครับผมที่ผมทดสอบเมาส์เขาก่อนก็ใช้ได้ดีนะครับ อันนี้ผมจะมาทดสอบกับเกมเก่านะครับ เกมคาบาวเหมือนเดิมนะครับ สังเกตครับ ถ้าดูปุ่มเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวปิด สังเกตนะครับ ผมจะใช้ปกติเนี่ยสี่ห้าหกแล้วก็เติมเลือดศูนย์ธรรมดานะครับ สมมุติว่าผมมาตั้ง เกมนี้นะครับ ผมก็เริ่มแรกก็กด record กดปุ่ม record ปุ๊บ กดปุ๊บเนี่ยกด record เสร็จเสร็จเนี่ยสังเกตตัวนี้มันจะกระพริบเห็นไหมครับ กระพริบอย่างนี้เสร็จปุ๊บผมก็มาเลือกว่าผมมันจะตั้งที่ขอเป็น จี หนึ่ง แล้วกัน จี หนึ่ง ปุ่มนี้ กดจึ๊ก กด จี หนึ่ง ปุ๊บถ้าสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับมันจะกระจะกระพริบเร็ว แล้วผมก็มาเลือกปุ่มว่าผมจะใช้อะไรบ้างผมก็ใช้แค่ สี่ ห้า หก แล้วก็เติมเลือดศูนย์ แล้วก็เลือกมอน Z เห็นไหมครับอันนี้ผมกดเสร็จละผมเอาแค่นี้เสร็จปุ๊บผมก็มาหยุด record ก็หยุด record กดตัวนี้ครับจึ๊ก คราวนี้เราไปลองกัน ที่ตั้งไว้เมื่อกี้นะครับคือวิ่งออกไป วิ่งไปแล้วก็มาถึงตรงนี้ผมก็ลองกดกดกดปุ่ม G นะครับ G อ่าเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นมันก็บันทึกบันทึกไว้ที่ปุ่ม จี หนึ่ง นะครับ ก็จะสั่งงานตามตามที่เรากดสังเกตถ้าปุ่มนี้เห็นไหมครับว่ามันมันจะ วิ่งเองกด จี หนึ่ง ตัวเดียวมันก็จะกด มาโครตามที่เราสั่งที่ตั้งไว้นะครับ แต่ตัวนี้ผมทาง keyboard macro ชุดนี้ผมเจอปัญหาเรื่อง ผมยังเซตให้มันวน loop ไม่เป็นนะครับ ก็มาวันนี้ทำได้แค่นี้ก็บอกแค่นี้ก่อนแล้วกัน กด จี หนึ่ง แล้วมันก็ไปส่วนมากเนี่ยเวลาเก็บเวลอย่างเงี้ย ผมจะชอบใช้ตัว เซตเซตที่เป็นเมาส์มากกว่าแต่ถ้าเป็นเกมพวกยิงปืนถึงจะเอาไว้ที่ keyboard เนี่ย นะครับถ้าถ้ากดเมาส์ที่ผมเซตไว้ผมก็กดแค่ตัวนี้มันก็จะตีอัตโนมัติไป ก็อย่างว่าครับ keyboard นี่ยัง ยังหาวิธีให้มันวน loop ไม่ได้นะครับถ้าถ้าหาได้แล้วค่อยเอามาบอกกันอีกทีว่ามันเซตกันยังไง แต่นี่คือถ้าเซตเมาส์นะเมาส์นี่ได้เหมือนคราวก่อนก็ตีอัตโนมัติไปเรื่อยๆไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเก็บเก็บของเองเติมเลือดเอง ซื้อเลือดให้เยอะ